关注生活，让自己变得快乐。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงการเปิดบัญชี แบงก์จีนอีกแบงก์หนึ่งนะครับ ก็คือ Bank of China ที่สาขาเวียงจันทน์นะฮะ เงื่อนไขของการเปิดบัญชีที่สาขาเวียงจันทน์ก็คือ เราต้องมีหุ้นส่วนนะครับ ต้องมีหุ้นส่วนที่เป็นคนลาวนะฮะ แล้วก็มีทะเบียนวิสาหกิจว่าเราไปทำธุรกิจอะไรนะครับ ทาง Bank of China เขาก็จะ ตรวจสอบนะครับว่าเรา ทำธุรกิจอะไรร่วมกับคนลาวนะครับ แล้วก็มี การค้าขายหรือมีซัพพลายเออร์อะไรร่วมกับจีนหรือเปล่านะฮะ เขาถึงจะให้เปิดบัญชีนะครับ ซึ่งเราเองก็เปิดบัญชีใช้บริการกับ บี โอ ซี นะครับ Bank of China เขาก็ มีระบบ online banking เหมือนกันนะครับ มีระบบ online banking เหมือนกัน นะครับ เหมือนกับ ไอ ซี บี ซี นะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็ใช้บริการอยู่ สอง แบงค์นะครับ Bank of China แล้วก็ ไอ ซี บี ซี นะ ซึ่ง ไอ ซี บี ซี Bank หรือว่า Bank of China นี่ก็เป็น นะครับ ไอ ซี บี ซี เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ Bank of China นี่เป็นเบอร์สี่นะครับ ที่ เรียกว่าใหญ่ที่สุด ในเรื่องของ Asset นะฮะ นะ ก็เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอัปเดตอื่นๆ ผมก็จะมาแชร์เล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ